皆さんこんにちはสวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่อยู่ในห้องส่งนะครับ รวมถึงนักเรียนที่ดูวิดีโออยู่ครูขอใช้ในเนี้ยคลาสนี้นะครับ ว่าห้องส่งแล้วกันนะครับในคลาสนี้มี ผู้เรียนนะครับ เป็นคนที่นั่งเรียนอยู่ในนี้มีทั้งหมด 6 คน มีออนอนงนะครับ เมลินณัฐสิทธิ์นะครับ พงศกร กฤษดา แล้วก็ ชนวีนะครับ6 คนนี้นั่งเรียนอยู่ในห้องนะครับ ตั้งใจเรียนอย่างดีมาก เงียบกริบนะครับ ไม่มีเสียงใดๆโอเค สำหรับวิดีโอม้วนที่ผ่านมานะครับ นักเรียนเคยเรียนและตัวอักษรนะครับ ตัวอักษรทั้งใส่เต็มใส่มารุ แล้วก็รวมถึงตัวอักษรยะยุโยะเล็กนะครับ ตัวอักษรทั้งหมดนี้จำให้ได้แล้ววันนี้เราลองมาผสมคำดูซิครับว่าแต่ละตัวแต่ละคำเอารวมกันมันจะอ่านว่าอะไรนะครับมีกฎ ครูจริงๆแล้วในหนังสือนะครับ จะไม่มีการตั้งกฎเกณฑ์เหล่านี้ขึ้นมาครูก็เลย เอาเพื่อความจำง่ายของนักเรียนครูก็เลยคิดกฎเหล่านี้ขึ้นมาจริงๆไม่ได้คิดเองหรอกครับครูก็นั่งดูแล้วก็ลองผสมเองเป็นกฎได้ดังต่อไปนี้ครับกฎข้อที่1นะครับกฎข้อที่1มีกฎอยู่ทั้งหมดประมาณ200กว่าข้อนะครับกฎข้อที่1ครับ ตัวอักษร วรรคอะทั้งหมดเลยมีออกเสียงอะไรบ้างนะอะคะสะทะนะมะละยะอะไรพวกนี้นะครับตัวอักษรวรรคอะนะครับวรรคอะ มองดูเห็นไหมครับเห็นชัดใช่ไหมครับวรรคอะถ้าตามด้วยตัวอิจะออกเสียงเป็นไอ นะครับไอเช่นมีตัวอะไรบ้างครับ สะครับ สะตามด้วยตัวอีออกเสียงเป็นตัวอะไรครับ ใส่อย่างนี้ครับอ่านว่าใส่นะครับตัวถัดไปลองดูซิคะเอาลองคะตามด้วยตัวอีครับ
ไทย
ไข่อย่างนี้ครับ มะครับมะตามด้วยตัวอีครับ
ไม่
ไม่ เห็นไหมครับละครับตามด้วยตัวอี
ไล
ไลแบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะนั้นตัวอักษรวรรคอะเราจะไม่จำกัดว่าเป็นตัวอะไร ออกเสียง อะตามด้วยตัวอีจะอ่านเป็นไอทันที เราจะไม่อ่านออกเสียงว่าสะอิคะอิละอิมะอิเราจะไม่ออกเสียงเราอ่านว่าไม่ไข่ไซไลแบบนี้เป็นต้นโอเคไหมครับใครสงสัยข้อที่1ยกมือหมดเวลานะครับอ้าวข้อต่อไป ข้อที่2กฎข้อที่2บอกว่า วรรคนะครับตัวอักษรวรรคอี วรรคอิก็มีอะไรบ้างมีอิมีคิมีสิมีชิมีจิมีนิมีมิมีลิอะไรพวกนี้นะครับมีทั้งหมด 7-8 ตัวเนี่ยตามด้วยตัวอิครับ วรรคอิตามด้วยตัวอิออกเสียงเป็นอีเสียงยาว อีเสียงยาวเช่นอีตามด้วยตัวอีออกเสียงเป็น อีอย่างนี้ครับอ้าวคิตามด้วยตัวอีออกเสียงเป็น คีอย่างนี้ครับคี มิครับตามด้วยตัวอี มี ลิครับตามด้วยตัวอี ลี เห็นไหมครับ ชิตามด้วยตัวอีชี อย่างเงี้ยครับอ้าวเห็นไหมตัวอักษรเหล่านี้ถ้าเราจำได้มีประโยชน์ไหมครับเราอ่านได้ละนะครับอ้าวข้อต่อไปครับข้อที่3นะครับข้อที่3ข้อที่3บอกว่า วรรคอุทั้งหมดวรรคอุมีตัวอะไรบ้างลองไล่สินะครับอุ คุสุซึนุมุลุคุอันนี้นะครับอ้าววรรคอุทั้งหมดนะครับวรรคอุ ตามด้วยตัว อุก่อน วรรคอุตามด้วยตัวอุ ออกเสียงเป็นอู ออกเสียงยาวนะครับอุตามด้วยตัวอุออกเสียงเป็นอูเช่น คุตามด้วยตัวอุครับ คูอย่างนี้ครับ อามุครับตามด้วยตัวอุครับ มู นะครับ ซึตามด้วยตัวอุซู นะครับเห็นไหม ออกเสียงยาวครับออกเสียงยาวอ้าวต่อไปครับต่อไป ข้อที่4อ้าวผ่านไปแล้วครึ่งทางนะครับจาก200ข้อนี้ได้4ข้อผ่านไปแล้วครึ่งทางนะครับอ้าวข้อที่4วรรคอุครับวรรคอุ ออกเสียงอุทั้งหมดเช่นอุคุสุทุนุมุอะไรเนี่ยนะครับอ้าว วรรคอุตามด้วยตัวอิออกเสียงเป็นอุย ออกเสียงเป็นอุย เช่น คุครับตามด้วยอิ คุย มุครับตามด้วยตัวอิ มุยนะครับมุย ลุครับตามด้วยตัวอิ ลุย เห็นไหมมุลุ มุนะครับตามด้วยตัวอิมุยนะครับอุย ตัวอุล่ะตามด้วยตัวอิก็อุยอยู่ดีนะครับอ้าวทีนี้ออกเสียง พวกนี้ให้ชัดเจนลองออกเสียงดูนะครับลองจำตัวอักษรให้ได้อ้าวข้อต่อไปจะหมดแล้วนะครับข้อต่อไปวรรคเอกครับข้อที่5วรรคเอก วรรคเอมีตัวอะไรบ้างเอเคเซเทเนเมเลเค เยอะไรไม่มีเยนะครับ เละอะไรเงี้ยนะครับตามด้วยนะครับวรรคเอตามด้วยตัวอีครับออกเสียงเป็นเอ ออกเสียงยาวเช่นตัวเอครับตามด้วยตัวอีเลยอ่านออกเสียงว่า เออย่างนี้ครับ เคครับตามด้วยตัวอีครับ เคอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราจะลองฝึกคำศัพท์ดูนะครับเคอย่างนี้ครับ เซครับ เซตามด้วยตัวอี เซ เห็นไหมครับเซตามด้วยตัวอีเป็นเซ เละครับตามด้วยตัวอีเป็น เล เห็นไหมครับออกเสียงเป็น เอตามด้วยตัวอีออกเสียงเป็นเอออกเสียงยาวนะครับออกเสียงยาว ออกเสียงยาวเพราะนั้นเอก็เค เอเคเคกับอีก็เคอย่างเงี้ยครับอ้าวข้อที่6ครับข้อรองสุดท้ายนะครับน่าจะเป็นรองสุดท้ายละอ้าววรรคโอ วรรคโอ ทั้งหมดเลยวรรคโอมีอะไรบ้างนะครับก็โอโคโซโทโนโมโลนะครับอะไรก็ว่าไปตามด้วยตัวโออีกตัวหนึ่ง ตามด้วยตัวโออีกตัวหนึ่ง จะออกเสียงเป็นโอ เช่นโอ กับโอ อ่านว่าอะไร โอ อย่างนี้ครับโอ นะครับอ้าวมันจะมีตัวโอกับตัวโอแล้วออกเสียงโออีกตัวหนึ่งก็คือตัวโอตามด้วยตัวอุครับ ตัวโอวรรคโอทั้งหมดเลยตามด้วยตัวอุก็ออกเสียงเป็นโอ เหมือนกันเช่นโมครับตามด้วยตัวอุ โม นะครับโคครับตามด้วยตัวอุ โคนะครับอันนี้ก็อ่านว่าโคโคอย่างนี้ครับเป็นต้น โซครับตามด้วยตัวอุโซ โซใส่เต็นเต็นตามด้วยตัวอุโซแปลว่าช้างแบบนี้ครับโอเค ได้แล้ว ลองสุดท้ายจริงๆนะครับข้อที่7ข้อที่7ครูขยับมาทางนี้ไม่แน่ใจว่าวิดีโอมองเห็นครูไหมนะครับเอามองเห็นนะอ้าวข้อที่7นะครับ ข้อที่7ข้อที่7คือตัวอึ้นครับ ตัวนี้จะไม่มีทางอยู่ข้างหน้าคำศัพท์แน่นอนนะครับตัวนี้มันคือตัวสะกดมันไม่ใช่ตัวพยัญชนะนะครับมันจะไม่มีทางอยู่ด้านหน้าคำศัพท์แน่นอนจำไว้นะครับตัวนี้จะไม่มีทางอยู่แน่เพราะนั้นตัวนี้ผสม จะกับตัวอะไรก็แล้วแต่มันเป็นตัวสะกดทันทีมันออกเสียงได้3ตัวครับใครพอจำได้ใครพอรู้จักตัวอื่นออกเสียงเป็นตัวอะไรวะ มอม้า นอหนู งองูนะครับมอม้านอหนูงองูออกเสียงได้3ตัว นะครับออกเสียงได้3ตัวแต่ทีนี้การจะออกเสียงเนี่ยมันจะออกเสียงขึ้นอยู่กับอะไร ครูบอกว่าในตำราจริงๆแล้วนะครับนักเรียนสามารถเปิดหนังสือ ดูในตำราการออกเสียงในเนี้ยนะครับครูไม่แน่ใจว่าอยู่หน้าไหน ว่าการออกเสียงเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าอยากจะบอกว่า ถ้าเราออกเสียงตามตำราเดะเราก็ นะครับจริงๆแล้วมันมีกฎที่ง่ายกว่านั้นก็คืออะไรการใช้ลิ้นตัวเองลองฝึกออกเสียงด้วยตัวเองสิเราถนัดออกเสียงแบบไหนครับ เพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาจะให้เสียงของเขาเนี่ยเป็นตามธรรมชาติ อันนี้อ่านว่าอะไรครับตัวนี้นะครับอันนี้ตัวห้นอันนี้ตัวโฮอันนี้ตัวอึ้น อ่านว่าอะไรครับ นิฮนนิฮงนิฮมได้หมดเลยนะครับนิฮนจริงๆแล้วคนญี่ปุ่นจะอ่านว่านิฮนนะครับหรือนิฮงก็ได้คนบางคนชอบใช้อย่างนี้ทีนี้ถ้าใส่โกะเข้ามาครับ อันนี้คือตัวโคะใส่เต็มๆอ่านว่าโกะ จะอ่านว่าอะไรครับนิฮนโกะ ลองพูด3ตัวนะใช้โมม้าก่อนนิฮมโกะ นิฮมโกะเอ้ยยากไหมออกเสียงยากไหมครูก็ไม่แน่ใจนะครับนิใส่นอหนูครับนิฮนโกะ นิฮนโกะลิ้นเราลำบากไหมเอาไม่รู้ครับเอาอันไหนง่ายกว่ากันใส่งองูครับนิฮงโกะ นิฮงโกะ ลิ้นเราอันไหนง่ายกว่ากันครับ ใช้งองูนะครับใช้งองูเพราะนั้นภาษาญี่ปุ่นโกแปลว่าภาษานิฮนแปลว่าประเทศญี่ปุ่นรวมกันเป็นภาษาญี่ปุ่นใส่งองูครับจะอ่านว่านิฮงโกะจะเขียนง่ายอาจจะอ่านง่ายเพราะนั้นตัวนี้ก็เลยใส่งองูสรุปนักเรียนลองจำให้ได้กันแล้วกันมันมีตัวสะกดอยู่3ตัวคือมอม้านอหนูแล้วก็งองูนะครับอ้าวข้อสุดท้าย การใช้ ข้อ8นะครับการใช้ ชื่อเล็ก การใช้ชื่อเล็กตัวเล็กด้วยนะต้องใส่ตัวเล็กด้วยนะครับยังไงปกติเราใส่ชื่อใหญ่อย่างนี้อันนี้ชื่อเล็กอย่างนี้นะครับตัวชื่อเล็ก มันเป็นตัวสะกดนักเรียนสังเกตตัวนี้ครับ อ้าวอันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้เนาะ ลองอ่านคำนี้ถ้าคำนี้ล่ะนักเรียนอ่านได้ไหม อันนี้อ่านว่านิซึคิ นิซึคิใช่ไหมครับนิซึคินิซึคิแต่ปรากฏว่าตัวนี้เนี่ยมันคือตัวนี้คือ N กับ I อันเนี้ยเว้นหนึ่งตัวไว้นะครับเว้นไว้ถ้ามันเป็นซื้อเล็กอยู่ที่ไหนเราเว้นไว้นะครับคิก็ K กับ I ถ้ามีซื้อเล็กอยู่ตรงไหนตัวถัดไปมันคือตัวสะกดจับเอาไว้แค่นี้ตัวถัดไปมันคือเอาตัวสะกดเอาตัวถัดไปมาเป็นตัวสะกดซะ N I ใส่ K เข้าไปอีกหนึ่งตัวครับเบิ้ล K ไปอีกหนึ่งตัวอ่านว่านิ คิ อย่างนี้ครับ นิคิแปลว่าไดอารี่นะครับอ้าวลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่นะครับ ลองใหม่สิ อ้าวตัวเซ อึ้น เซแล้วก็ซื้อเล็ก อ้าวอ่านว่าอะไรดีครับตัวเซ ก็ S E ครับอ้าวขีดหนึ่งขีดนะครับซื้อเล็กตรงขีดหนึ่งขีดนะครับ K ครับ K E แล้วใส่อึ้นครับ K E ก็ใส่อึ้นเพราะนั้นเซ แล้วก็เบิ้ลอะไรอีกหนึ่งตัวครับเบิ้ล K เห็นไหมก็อ่านว่า เซกเคงแปลว่าสบู่แบบนี้เป็นต้นนะครับเซกเคง เห็นไหมครับเพราะนั้นเราจะเบิ้ลตัวสะกดเราจะไม่อ่านออกเสียงตัวซื้อเล็กแต่เราจะเบิ้ลตัวสะกดอ้าวเมื่อกี้สุดท้ายยังไม่ท้ายจริงๆขอท้ายสุดอีกข้อหนึ่งนะครับเลข9มันเป็นเลขมงคลนะครับแถมอีกข้อหนึ่งเมื่อกี้นักเรียนจำวิดีโอม้วนถัดไปม้วนก่อนหน้านี้นะครับการใช้ยะยุโยเล็ก นะครับการใช้ยะยุโยเล็ก ตัวไหนที่อยากให้ออกเสียงยาวให้นักเรียนใส่อุเข้าไปครับ มันจะเท่ากับเสียงยาวครับ มันจะกลายเป็นเสียงยาวทันทีเช่น คิ กับยุครับคิกับยุเล็กใส่อุเข้าไปอ่านว่าคิวครับ อ้าว อะไรเดีย ฮิบวกโยเล็กเฮีย เฮียวเฮียวนะครับใส่อุเข้าไปอ่านว่าเฮียวครับเฮียว ออกเสียงยาวเพราะนั้นถ้าใส่อุเข้าไปจะออกเสียงยาวขึ้น โอเคไหมครับ การจำเหล่านี้นะครับถ้าเราเอาไปใช้ จำไม่ได้ไม่หมดไม่เป็นไรแต่ลองดูนะครับพยายามทำให้ได้นี้เดี๋ยวครั้งหน้านะครับเราก็จะลองมาดู ฝึกคำศัพท์นะครับการใช้คำศัพท์แต่ละคำมีการอ่านที่แตกต่างกันนะครับลองดูซิเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างคำศัพท์มาสัก 10-20 คำนะครับเผื่อนักเรียนจะลองเอาไปใช้ได้แล้วคำศัพท์เหล่านี้นะครับรับรองได้ว่านักเรียนสามารถจะท่องเป็นคำศัพท์คล้องจองได้เลยนะครับ เราพบกันใน ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ